ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งอยู่ท่ามกลางหุบเขาอันเงียบสงบ มีครอบครัวหนึ่งมีฐานะยากจน ซึ่งครอบครัวนี้ประกอบไปด้วยพ่อ แม่ และลูกสาวสามคน พี่สาวคนโตชื่อพิน เป็นคนใจดี เธอมักช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านและดูแลน้องสาวเสมอ ลูกสาวคนกลางชื่อพัน เป็นคนร่าเริง ชอบแต่งตัวและร้องเพลงเต้นรำ และมักสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนในครอบครัว ส่วนน้องสาวคนเล็กชื่อพลอย เป็นคนขี้อาย แต่มีรอยยิ้มที่สดใส และดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ความที่ครอบครัวมีฐานะยากจน และพ่อแม่แก่ และลูกทั้งสามคนจึงต้องทำงานหนัก โดยเฉพาะพิน พี่สาวคนโต เธอมักจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในทุกๆอย่าง พินคิดว่าเธอต้องยกฐานะของครอบครัวให้ดีขึ้นกว่าเดิม เธอจึงบอกให้น้องทั้งสองขยันเรียนเพื่อที่จะทำงานดีๆ จะได้กลับมาช่วยครอบครัว แล้วพี่จะเอาเงินที่ไหนมาส่งพวกเราเรียนละจ๊ะ พันถามพินผู้เป็นพี่สาว ไม่เป็นไร พี่จะสู้ทุกอย่างค่ะ ขอให้น้องๆตั้งใจเรียน พินตอบน้องๆ พลอยสงสารพี่ ถ้าพันกับพลอยไปเรียน แล้วพี่หาเงินคนเดียว ไหนจะต้องดูแลพ่อแม่อีก พลอยไม่อยากให้พี่ลำบากคนเดียว พลอยบอกกับพิน พินกอดน้องทั้งสอง น้องรัก เราต้องยอมลำบากก่อน ต้องยอมอดทนก่อน วันข้างหน้าฟ้าดินคงเมตตาในความพยายามของพวกเรา เราจะอยู่แบบลำบากอย่างนี้ตลอดไปไม่ได้ พ่อแม่ก็นับวันแก่ชราไปทุกวัน เราต้องมีเงินดูแลตัวเราและพ่อแม่ในวันข้างหน้า พินให้ข้อคิดน้องๆ จากพี่พิน ทั้งพันและพลอยตอบพี่ พินต้องทำงานหนัก เธอต้องช่วยพ่อแม่ทำงานในไร่ แล้วเอาพืชผักไปขายที่ตลาด ทั้งหาบทั้งคอนเพื่อส่งน้องทั้งสองให้เรียน เพื่อวันข้างหน้าจะได้ยกฐานะของครอบครัวให้ดีขึ้น ผักจ้า ผักสดๆจากสวน แม่ค้าพินร้องเรียกลูกค้า ลดราคาหน่อยได้ไหมแม่ค้า ฉันเหมาหมด เธอนี่ขยันดีจริงๆ ขายเช้าขายเย็น ฉันชอบคนขยันขยันแบบเธอ ที่สวนเธอมีอะไรขายมั่ง ฉันจะรับซื้อเอาไปขายต่อ ลูกค้าถามและอยากช่วยพิน มีหลายอย่างค่ะคุณ มะม่วง กล้วย ผักบุ้ง กะหล่ำปลี ต้นหอมค่ะ พินตอบลูกค้า ใครเป็นคนปลูกจ๊ะเธอ ลูกค้าถาม พ่อกับแม่และพินเองช่วยกันค่ะ วันหลังเธอไม่ต้องมานั่งขายแล้วนะ ฉันจะไปรับซื้อถึงสวนเลย ขอบคุณมากค่ะคุณ พินกล่าวขอบคุณ พร้อมยกมือไหว้ลูกค้า ฟ้าดินมักเมตตาคนขยันคิดดีทำดีเสมอ ทั้งพ่อแม่และพินต่างก็ทำงานหนักในการปลูกผักทำสวนให้ได้ผลผลิตเพื่อให้ขายได้เงินมากขึ้น อย่างไรก็ตาม รายได้ที่เพิ่มขึ้นก็ไม่ได้มากมาย เพราะผักผลไม้ไม่ได้มีราคาเมื่อเทียบกับสินค้าชนิดอื่น ทางฝ่ายพันกับพลอยนั้น พวกเธอก็ตั้งใจเรียนสมกับที่พี่สาวและพ่อแม่ทำงานหนักเพื่อส่งพวกเธอเรียน เมื่อพวกเธอเรียนจบระดับชั้น พอที่จะหางานทำได้แล้ว ก็พากันหางานทำ พันเธอชอบทางด้านการแต่งตัว ร้องรำทำเพลงอยู่แล้ว เธอจึงสนใจหางานเกี่ยวกับการบันเทิงร้องเพลง เธอมักจะคอยแต่งตัวสวยๆ และสมัครเข้าแข่งขันในการร้องเพลงตามเวทีต่างๆ และเธอคิดว่าอาชีพนี้จะทำให้มีรายได้มาก ส่วนพลอย เธอเลือกที่จะทำงานในองค์กรที่เป็นเงินเดือน โดยสมัครทำงานเป็นพนักงานในบริษัทแห่งหนึ่ง เดือนแรกของการทำงาน พลอยได้แบ่งเงินเดือนส่งไปให้พิน พี่สาวเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการที่พินจะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ แม้จะเป็นเงินที่จำนวนไม่มาก แต่พลอยก็ภูมิใจไม่น้อย ส่วนพินก็ดีใจที่น้องได้ช่วยแบ่งเบาภาระของเธอ ฝ่ายพันนั้น การพยายามที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงก็ต้องใช้เวลา และต้องใช้การลงทุนในการแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดี เมื่อพินไม่ได้ส่งเสียให้เรียนแล้ว พันก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง โดยการหางานทำตอนเย็น และบางครั้งก็ต้องหยิบยืมเงินจากพลอยบ้าง พลอยเองนั้น เมื่อทำงานไปได้ระยะหนึ่ง เธอได้มองเห็นความก้าวหน้าของงานที่ทำ ถ้าเธอได้เรียนสูงขึ้น เธอก็จะสามารถมีเงินเดือนที่มากขึ้น เธอจึงได้ใช้เวลาในวันหยุดไปเรียนเพิ่มเติม เพื่อให้ได้วุฒิการศึกษาที่สูงขึ้น เนื่องจากเธอเป็นคนที่ขยันมีความมุ่งมั่นในทางที่ดีอยู่แล้ว เธอจึงสามารถเรียนจบในขั้นการศึกษาที่สูงขึ้น ทั้งการทำงานก็ตั้งใจทำจนเป็นที่พอใจของเจ้านาย พลอยจึงได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นอย่างรวดเร็ว รายได้ก็สูงขึ้นตามมา พลอยได้ส่งเงินไปให้พินพี่สาวใช้ในการดูแลพ่อแม่และดูแลตัวเอง และบอกกับพี่พินว่า พ่อกับแม่และพี่พินไม่ต้องทำงานในสวนแล้วนะ พากันเหนื่อยมามากแล้ว เดี๋ยวพลอยจะส่งเงินมาให้พอกับการใช้จ่ายของพ่อกับแม่กับพี่พินเอง และพลอยยังมีเงินพอใช้สำหรับตัวเองหรือเปล่า พินถามน้อง พอจากพี่พิน พลอยไม่ได้ใช้อะไรมากมาย พลอยตอบ เออ แล้วพันเขาเป็นอย่างไรบ้าง พักนี้ข่าวคราวเงียบไป พินถามพลอย เห็นว่ากำลังซ้อมหนักจ้ะพี่ ประกวดร้องเพลงรอบนี้ เห็นว่ามีลุ้นเข้ารอบลึกๆค่ะ ก็ขอให้พี่พันประสบความสำเร็จสักทีเถอะนะ พลอยตอบ พี่ก็ขอเอาใจช่วยให้สำเร็จเหมือนกันนะ พินเชียร์น้อง ผลการประกวดร้องเพลงปรากฏว่าพันสามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศมาครอง เธอได้เงินรางวัลมาก้อนหนึ่ง พันแบ่งเงินไปให้พ่อแม่และพินเป็นค่าใช้จ่าย เธอบอกกับพี่สาวว่า พันส่งให้พ่อกับแม่และพี่พินได้ไม่มากนะคะ เพราะพันจะต้องเอาไปใช้หนี้ที่ยืมคนอื่นมาในการลงทุนเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้ก็ลงทุนไปไม่น้อย และต่อไปนี้พันก็ต้องดูดียิ่งยิ่งขึ้น เพราะต้องรักษาภาพลักษณ์ตัวเองในการที่จะรับงานโชว์ตามที่ต่างๆ ก็ต้องใช้การลงทุนอีกเหมือนเดิม พี่พินคงไม่ว่าอะไรพันนะคะ ไม่ค่อยมีก็ไม่เป็นไรจ้ะพัน ที่พลอยเขาส่งให้ก็พอใช้กันอยู่ ลำพังพ่อแม่กับพี่ก็ไม่ได้ใช้อะไรกันมากอยู่แล้ว พินตอบน้องอย่างเมตตา ในเวลาต่อมาพันกับพลอยก็พากันซื้อรถยนต์ส่วนตัวคนละคัน พันเลือกซื้อรถที่ดูหรูหน่อยให้สมกับฐานะทางสังคมที่เริ่มมีชื่อเสียง ส่วนพลอย เธอเลือกรถคันเล็กๆที่พอใช้ เพราะเธอคิดฝันไว้ว่า เธออยากจะเก็บเงินไว้สร้างบ้านหลังใหม่ที่พออยู่ให้พ่อกับแม่พี่ๆและตัวเองอยู่ในอนาคต อีกทั้งวันข้างหน้า พ่อแม่และพี่พินหรือตัวเองแก่ชรา ก็ต้องมีเงินออมไว้ดูแลตนเองและทุกคนด้วย วันหยุดพลอยมักจะแวะไปเยี่ยมพ่อแม่กับพี่พินเป็นประจำ พร้อมซื้อของกินของใช้ไปฝากพ่อกับแม่และพี่พินเสมอ พี่เกรงใจพลอยจังเลย ซื้ออะไรมามากมาย ประหยัดได้ก็ประหยัดนะจ๊ะ ลำพังของในสวนเราก็พอได้กินอยู่ พินบอกกับน้อง พลอยกอดพี่สาวแล้วพูดว่า พี่พิน อย่าคิดอะไรมากเลย พลอยขอตอบแทนพี่ที่สู้ทำงานส่งน้องๆเรียน พลอยมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะความยากลำบากของพี่ พี่ลำบากเพราะพี่พันเพราะพลอยมามากแล้ว พลอยอยากให้พี่ได้สบายบ้าง รู้ไหม พลอยรักพี่พินเหมือนแม่คนที่สองเลยนะ พินฟังน้องพูดแล้วซาบซึ้งน้ำตาไหลกอดน้องแน่น พี่โชคดีเหลือเกินที่มีน้องกตัญญูเช่นนี้ ขอให้พลอยเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะพี่พิน ความที่พลอยตั้งใจทำงานและอุปนิสัยดี ทำให้เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและเจ้านาย จึงเป็นที่ต้องตาต้องใจของลูกชายเจ้าของกิจการที่ชื่อภูสิน แต่เธอบอกกับภูสินว่า ครอบครัวเธอนั้นยากจน และเธอก็มีภาระในการต้องเลี้ยงดูผู้มีพระคุณคือพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด และพี่สาวที่ส่งเสียเธอเรียน พลอยทิ้งพวกเขาไม่ได้ พลอยจะไม่มีความสุขเลยถ้าพลอยไม่ได้ตอบแทนพ่อแม่และพี่สาว ถ้าคุณภูสินเลือกพลอยจะทำให้คุณต้องมีภาระไปกับพลอยด้วย พลอยอาจจะไม่เหมาะสมกับคุณ ขอให้คุณภูสินไตร่ตรองดูก่อนนะคะ ผมไม่ต้องตรองแล้วครับ ผมรู้ผมเห็นมาตลอดตั้งแต่คุณเริ่มเข้ามาเป็นพนักงาน เพราะผมรู้ว่าคุณเป็นคนกตัญญูต่อสู้เพื่อตอบแทนผู้มีพระคุณ ผมรักและชอบผู้หญิงแบบนี้ คุณยิ่งพูดเรื่องส่วนตัวผมยิ่งเห็นตัวตนของคุณ ผมยิ่งรักคุณ เพราะผมแน่ใจว่าคุณจะไม่ทิ้งผมแน่ในยามที่ผมลำบาก ผู้สินกุมมือพลอยแล้วพูดต่อ แต่งงานกับผมนะครับพลอย พลอยยิ้มอย่างอายๆแล้วตอบว่า ขอบคุณคุณภูสินที่เมตตาพลอยค่ะ พลอยจะตั้งใจทำทุกหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ หลังจากพลอยแต่งงานกับภูสินแล้ว เธอก็ยังทำหน้าที่ลูกที่ดีและน้องที่ดีอย่างสม่ำเสมอ พ่อแม่และพินก็ได้กินดีอยู่ดีมากขึ้น เธอได้สร้างบ้านให้พ่อแม่กับพี่พินได้อยู่อย่างสบายขึ้น ภูสินก็สนับสนุนในความกตัญญูของเธอ เพราะเห็นว่าพลอยสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดเหมาะสิ่งใดควร ทางฝ่ายพันนั้น เธอก็ได้โลดบนเส้นทางบันเทิงได้ระยะหนึ่ง ก็ต้องเจอคลื่นลูกใหม่เข้ามาแทน จึงไม่มีความมั่นคงในอาชีพการงาน ผู้สินจึงได้ให้พลอยรับพันเข้ามาทำงานในองค์กรของเขา โดยเลือกให้ทำในหน้าที่ที่เข้ากับอุปนิสัยของพัน นับว่าพลอยนั้นเธอเป็นคนโชคดีมาก แม้จะทำงานก็เจริญเติบโตเร็ว ครั้นได้คู่ชีวิตก็เป็นคู่ชีวิตที่ประกอบด้วยทรัพย์และความเมตตา แต่ก่อนที่เธอจะโชคดีนั้น เธอก็ต้องเป็นคนที่ขยัน คิดดี ทำดีมีเมตตามาจากส่วนลึกในหัวใจของเธอก่อนเช่นกัน ข้อคิด คนดีมีความกตัญญูมักจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนเสมอ จบบริบูรณ์ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ และพบกับนิยายสนุกๆในวิดีโอถัดไปค่ะ